สวัสดีครับ
สวัสดีครับกับผมนายนครแก้วกับบินนะครับ
ผมนายวิรพัฒน์พิสุทธิ์คุณครับ
ครับพวกผมเป็นนักศึกษาแกนนำประจำฐาน การเรียนรู้ปุ๋ยหมักชีวภาพนะครับกศน.อำเภอเสิงสางครับวันนี้พวกผมจะมาสาธิตการทำปุ๋ยหมักชีวภาพนะครับ โดยใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับ รู้เรื่องวัสดุอุปกรณ์ในการทำปุ๋ยหมักชีวภาพครับ รู้วิธีการใช้เครื่องมือต่างๆในการทำปุ๋ยหมักชีวภาพนะครับวัสดุอุปกรณ์ก็มีดังต่อไปนี้นะครับมีถังพลาสติกครับ มีที่มีฝาปิดนะครับมีมีดครับ มีเขียงครับ แล้วก็มีไม้พายครับผม แล้วก็กากน้ำตาลครับ1ลิตรครับ น้ำเปล่า10ลิตรครับ แล้วก็วันนี้เราใช้เศษผักนะครับ แล้วก็นี่ครับหัวเชื้อจุลินทรีย์ EM 1ลิตรนะครับ รู้จักกระบวนการขั้นตอนวิธีการทำปุ๋ยหมักชีวภาพนะครับอันดับแรก นำเศษอาหารนะครับ เศษพืชผักผลไม้นะครับจากฐานคัดแยกขยะนะครับมาสับเป็นชิ้นเล็กๆครับ ผมใช้หลักพอประมาณนะครับ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ในขณะเดียวกันที่ผมใช้มีดสับเศษผักอยู่นะครับผมใช้หลักภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีนะครับในการระมัดระวังด้านความปลอดภัยในการใช้อุปกรณ์ของมีคมไม่ให้เกิดอันตรายครับ จากนั้นนะครับนำเศษผักที่สับแล้วเทลงในถังพลาสติกที่เตรียมไว้นะครับ ครับต่อไปเทน้ำสะอาดลงในถังที่เราเตรียมไว้นะครับประมาณ10ลิตรครับ ครับหลังจากนั้นเราเทหัวเชื้อที่เราเตรียมมานะครับหัวเชื้อจุลินทรีย์ EM นะครับ ครับเราใช้หลักพอประมาณนะครับ ครับ มันจะช่วยในเรื่องของการย่อยสลายเศษผักนะครับ ครับหลังจากนั้น เทกากน้ำตาลนะครับที่เราเตรียมมาครับ ใช้ในหลักพอประมาณนะครับ ครับต่อไปใช้ไม้พาย กากน้ำตาลนี่จะช่วยปรุงคุณสมบัติทางธาตุอาหารและกลิ่นของน้ำหมักได้นะครับ ต่อไปใช้ไม้พายกวนให้เข้ากันนะครับกวนในทางเดียวกันใช้หลักมีเหตุผลนะครับกวนไปเรื่อยๆประมาณ5นาทีนะครับ หลังจากนั้นนะครับ แล้วเราใช้ฝาปิดครับ ปิดแบบไม่ต้องสนิทมากนะครับ ใช้หลักในภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีนะครับ เพื่อให้ก๊าซสามารถไหลเวียนออกได้ครับ ป้องกันการระเบิดได้ครับ เสร็จแล้วก็ทิ้งไปประมาณ 14 วันนะครับ ก็สามารถนำไปใช้ได้ครับ การทำปุ๋ยหมักชีวภาพนั้น เราจะต้องรู้ต้นทุน งบประมาณในการทำปุ๋ยหมักชีวภาพ รู้วิธีการคำนวณงบประมาณ และตั้งราคาในการขาย รู้วิธีทำการตลาด รู้วัฒนธรรมการใช้ปุ๋ยหมักชีวภาพของคนในท้องถิ่น รู้พื้นที่ทำเลในการทำการตลาด ในการทำปุ๋ยหมักชีวภาพนั้น พวกผมต้องมีความขยันหมั่นเพียรและอดทนในการทำปุ๋ยหมักชีวภาพ มีวินัยในตนเองและมีความรับผิดชอบในการทำปุ๋ยหมักให้เสร็จตามขั้นตอน แล้วเราจะได้ปุ๋ยหมักชีวภาพไว้ใช้เอง ยังเป็นการประหยัดเงิน ไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยที่มีราคาแพง และผมก็มีน้ำใจแบ่งให้เพื่อนบ้านนำไปฉีดพ่นพืชผักสวนครัว ไม้ดอกไม้ประดับต้นไม้อีกด้วยครับ และที่สำคัญเราจะต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตในเรื่องของการตั้งราคาขายในการตลาดอีกด้วยนะครับ เราจะไม่ขายแพงเกินกว่าราคาที่ท้องตลาดกำหนดนะครับ การที่เราจะทำปุ๋ยหมักชีวภาพนั้น เราควรคำนึงในเรื่องดังต่อไปนี้นะครับ มีพื้นที่เหมาะสมและเพียงพอต่อการทำปุ๋ยหมักชีวภาพนะครับ และเราจะต้องใช้วัสดุอุปกรณ์เครื่องมือให้เหมาะสม เพียงพอต่อการทำปุ๋ยหมักชีวภาพ ผลิตปุ๋ยหมักให้พอเพียงกับการนำไปใช้และการขาย และเราควรใช้งบประมาณให้เหมาะสมกับต้นทุนที่เรามี และในการตั้งราคาขายนั้น เราจะต้องตั้งราคาให้สอดคล้องกับราคาในตลาด และพื้นที่ที่เราจะทำการตลาดทำการขายนั้นควรมีพื้นที่ที่เหมาะสมสะดวกต่อผู้ซื้อในการทำปุ๋ยหมักชีวภาพนั้น เพื่อเป็นการเรียนรู้หาความรู้เข้าใจวิธีการทำปุ๋ยหมักชีวภาพได้ด้วยตนเอง ไว้ใช้เองในครัวเรือน และแบ่ง เพื่อเพื่อนบ้านคนในชุมชน และเพื่อเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์อีกด้วยนะครับ และเพื่อสามารถนำไปต่อยอดเป็นอาชีพมีรายได้ในครัวเรือนได้ด้วยนะครับ ก่อนที่จะลงมือทำปุ๋ยหมักชีวภาพนั้น ผมมีการวางแผนการทำงานก่อนลงมือทำปุ๋ยหมักชีวภาพ อย่างเป็นขั้นตอน มีการจัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์ให้พร้อมก่อนการทำปุ๋ยหมักชีวภาพ มีการเตรียมโรงเรือนในการจัดเก็บปุ๋ยหมักชีวภาพ เพื่อป้องกันกลิ่นไม่พึงประสงค์ โรงเรือนแห่งนี้ได้ออกแบบมาเพื่อความคงทนถาวร มีหลังคาเพื่อป้องกันแสงแดด น้ำฝนที่ไหลใส่ปุ๋ยหมักชีวภาพของเราได้อีกด้วยนะครับ หลังจากที่เราได้ลงมือทำปุ๋ยหมักตามขั้นตอนเสร็จแล้วนั้น เราจะได้ปุ๋ยหมักชีวภาพสูตรน้ำเอาไว้ใช้ฉีดพ่นพืชผักสวนครัวไม้ดอกไม้ประดับ หรือต้นไม้ที่เรา ต่อไปและช่วยลดรายจ่ายในครัวเรือนเป็นการประหยัดไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยเคมีที่มีราคาแพงตามท้องตลาดนะครับ และยังเป็นการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ในท้องถิ่นอย่างคุ้มค่า และเป็นสิ่งสำคัญ ยังเป็นการสร้างอาชีพ เพิ่มรายได้ให้กับตนเองและครอบครัวได้อีกด้วยนะครับ ในส่วนที่ส่งผลในด้านสังคมนะครับ เกิดความรักความสามัคคีในครอบครัวและชุมชนนะครับ เกิดการเรียนรู้การทำงานเป็นทีม เกิดความสัมพันธ์ที่ดีของคนในครอบครัวและชุมชนนะครับ เกิดความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แบ่งปันช่วยเหลือพึ่งพาอาศัยของคนในครอบครัวและชุมชน ซึ่งการทำปุ๋ยหมักชีวภาพนั้นจะต้องมีความสำคัญด้านสิ่งแวดล้อมดังต่อไปนี้ ปุ๋ยหมักชีวภาพนำไปลดราดฉีดพ่นทางใบ แก่พืชผักสวนครัว ไม้ดอกไม้ประดับและต้นไม้ได้นะครับ ซึ่งจะโยงไปยังฐานที่ 4 นะครับ ฐานผักปลอดสารพิษได้อีกด้วยนะครับ เป็นการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยการนำเศษผัก เศษใบไม้ เศษอาหาร ปุ๋ยคอก มาเป็นส่วนผสมในการทำปุ๋ยหมักชีวภาพนะครับ การใช้ปุ๋ยหมักชีวภาพนั้นไม่ก่อให้เกิดมลพิษ สารเคมีตกค้างในดิน และไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ กระผมได้เรียนรู้จากปราชญ์ชาวบ้านและภูมิปัญญาท้องถิ่นในเรื่องการทำปุ๋ยหมักชีวภาพ กระผมได้มองเห็นคุณค่า และอนุรักษ์วัฒนธรรมของการทำปุ๋ยหมักชีวภาพจากบรรพบุรุษของเราไว้อีกด้วยนะครับ ยังเป็นการสืบทอดและถ่ายทอดความรู้ การทำปุ๋ยหมักชีวภาพให้แก่คนรุ่นหลังให้คงอยู่ต่อไปครับ กระผมได้น้อมนำศาสตร์พระราชาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ในเรื่อง หลักการทรงงาน ข้อที่ 12 ประหยัดเรียบง่ายได้ประโยชน์สูงสุด ในเรื่องของความประหยัดนี้ ประชาชนชาวไทยทราบกันดี ว่าเรื่องส่วนพระองค์ทรงประหยัดมากดังที่เราเคยเห็นว่าหลอดยาสีพระทนนั้น ทรงใช้อย่างคุ้มค่าอย่างไร หรือฉลองพระองค์แต่ละองค์ ทรงใช้อยู่เป็นเวลานาน พระบรมราโชวาท พระราชดำรัส การใช้จ่ายโดยประหยัดนั้น จะเป็นหลักประกันความสมบูรณ์พูนสุขของผู้ประหยัดเองและครอบครัวช่วยป้องกันความขาดแคลนในวันหน้า การประหยัดดังกล่าวนี้ จะมีผลไม่เฉพาะแก่ผู้ประหยัดเท่านั้น ยังจะเป็นประโยชน์แก่ประเทศชาติด้วย พระราชดำรัสเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ 31 ธันวาคม 2502 ในด้านที่เกี่ยวข้องกับศาสตร์สากล กระผมได้ศึกษาข้อมูลจากหนังสือตำราเรียน สาระทักษะการดำเนินชีวิต รายวิชา เศรษฐกิจพอเพียงระดับม.ปลาย เรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงกับการจัดการ และได้สืบค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมจากช่องทาง YouTube เรื่องการทำปุ๋ยหมักชีวภาพสูตรลับฉบับบ้านนา สืบค้นเมื่อวันที่ 9 สิงหาคม พ.ศ.
2565 กระผมได้เรียนรู้เรื่องการทำปุ๋ยหมักชีวภาพจากนายกองศรีแสงจัง ปรัชญาชาวบ้าน ภูมิปัญญาท้องถิ่น ซึ่งอาศัยอยู่บ้านเลขที่ 52 หมู่ 1 บ้านโนนสมบูรณ์ ตำบลโนนสมบูรณ์ อำเภอเสิงสาง จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นผู้มีความรู้ในเรื่องการทำปุ๋ยหมักชีวภาพแบบสูตรโบราณ สำหรับท่านใดที่สนใจจะมาศึกษาเกี่ยวกับการทำปุ๋ยหมักชีวภาพนั้น สามารถเข้ามาเรียนรู้เพิ่มเติมได้ทางฐานการเรียนรู้ปุ๋ยหมักชีวภาพ กศน.อำเภอเสิงสางแห่งนี้ได้ตลอดเวลาเลยนะครับ กระผมก็ขอจบการนำเสนอฐานการเรียนรู้ปุ๋ยหมักชีวภาพไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ